คลิปนี้ครับเป็นร่วมเลขเด็ดอาจารย์ดังเด้อรัฐบาลไทยงวดนี้ครับ มีเจฟองเบียร์มีอาจารย์น็อตศิษย์ปู่ใหญ่ มีน้องนิดหน่อย มีอาจารย์ไอติมเรือนนาคาและเจ๊ไก่แจ้อยุธยาครับ มักผู้ใดติดตามผู้ใดอยู่ไปเบิ่งนำกันเลยนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ
วันทาสตนาคาไทยลองจิตรวมใจเธอไทยบูชา นาคาเจ็ดพระองค์ทรงมาแดนจตุมมหาราชิกานภาลัย เสด็จดุจดาวดวงดาราเกลือไกลน้ำแห่งนาคไทยพญาสตานาคา องค์พญาสันโทนาคราชเจ้านามเงินเอกนาคเงาประธานเจ้าบาดาลพญาศิลวุสุตรางานนาโคนาควรการมรกตเที่ยวนิน พญาหิริมุตพุทธพองพินกายดุจดังธานินต้องอ่อนเขี้ยวไพร พญาโอตปะองค์นาคไทยทองเรื่องงามอำไพข้าลำพนาคา พญาพหุสัจเจ้านาคาทรงเสด็จลงมาชมพู่เจ้านาโค พญาจักรวุฒิองค์นาโควรกายใหญ่โตสีแสทรงงามพญาปัญญาเตชะทรงนามวรกายเหลื่อมงามเข้าของนาคา ทั้งเจ็ดพระองค์ทรงเสด็จยาตราปกปัก